มาหางวัวตะแรงที่นี่มีส่วนพักกระเจ้าน่น,นอยนนู่นะแต่ว่าพักมันกแก่ๆอะไรแหละนี่ก็เป็นเตาเตา,าน,นหลายได้มันอยู่ใกล้นองน้ำคือตะห็ดเตาเตาฐ่านดังพื้นมีพื้นสีลงเตาใกล้สีควัดแล้วบ่นี้นะในวันวาคลองไผ่นี่นะของไผ่เตาตัว,ตวนี้ตัวนี้ขนาด จาสิควัดเลยมันเย็นเลยบ่นี่ใกล้คือยังห่อนอยู่ะเออจักสอบเบิดดีนะปีเจ็ดสิบแปดได้จักรุดจักรุดเอามาใส่พื้นมนะัน่ะฮะเออ ไทยพอน,ะอนอ่าเห็ดเต้าเนยน่นนะนอยนั่นน่ะเออคุณเดียวลงคุณดิคุณดิมวนเออพื้นก็น่าเดียวกับเต็มสิมหาหนัวนว่ามาหนี้นะ่ะงัวเฮากับโบเห็นจะอยู่ใส่ในะส่ไทยเก่าน่ะสามีเนี่ยเพิ่น,นมาเลยได้งัวนะ่ะนี่โบเห็นมันมันหาคอยหาก่รี๊ดเห็นแล้วพี่น้อง กับบุรุษลวงบลายดอกสามโตตาปี๊ยกธรรมศาสตร์งามแรงกับศิษย์มานนี่แล้วงัวคายกับมังซีขาวคอยามห่อนนี่มันบวคือยามหนาวยามห่อนงัวน่านเขายามหนาวงัวเขาไว้ดิมันหนาวงามแรงกับบวคือยามพุนอีกยามพุนต้นไม้เขี้ยวงาม ยำแรลงคอยไปทางใดกามีแต่ใบไม่ล่นต้นใหม่หล่อนไปสู่กัแกแซรกตะวินกันเริ่มตกดินเลยเนะเาะเด้งงัวข่อยเห็นบอกสามโตตาเปี้กังงวัวน่อยไฟตัวนึ่งพี่น้องเห็นบ่กพู้นี่พุ่นนะนั่นที่มีตูบในหน่อยนั่นนะ เราอยู่ในนาได้นะเราปลูกตูกอยู่ในนาเราบ่มีเพื่อนอยู่เพื่อนกับมีมแต่ว่าแบบบดถือกันจริงๆนะน้องหอยอยู่ก็เลยมาอาศัยอยู่นาอาบน้านห่วยน้าน้องไปเมื่อวนแหละหนึ่งข่าวหนึ่งป้ากินเห็นบอกกองไฟเราดังลุกๆเราปลูก,ลกตูบอยู่ขยามพนต้กก็แล,ะะลนไปสนอยู่เทียงกระเจ้าแล้วอยู่ไม่ได้ได้ผนตอกบางบัวฮึงมีพนตกแล้วกะ ก๊แเลนไปส่นอยู่ทางอื่นเบิ่งหันสิไปเบิ่องเราใกล้ๆเนาะอย่างไปเบื้องกันพี่น้องเอากก่ยับมาไก่เลยเนาะพี่น้องเอากก่ยับกับมาไก่เลยเนาะเห็นบหมพี่น้องเอาสิมาเบิ่งมังแข่งต้นนี้พ่อพี่น้องอันนี้ปะ คอยมักก็ได้เป็นแข้งนี่คิ้วๆหนะมากเมืองกานพี่น้องมาเบิวนการโตแมงแขงเป็นอะไรนั่นแต่พี่น้องคอยบอเห็นดอกมันอยู่สูงก็ดอกบไม่มีพี่น้องเลยแต่ใบมันก็อยากเหี่ยนจะได้ไงใบขอบงใหม่มีแต่มแมงขี้ให้พี่น้องไม่แมงแขงบบมี โอไม่เ no? นาะได้เห็นบ่พี่นาะเราก็ไปตักเอาน้ำอยู่อยู่น้องตัวนั้นมาอาบหรือบอเราก็ไปตักเอาน้ำอยู่หัวนอ่ตู๊บราอยู่นี่แหละเราก็สิกลับเมือ่าาอไหร่งัวเขาเกาะพี่เนาน วาเบิ่งไม่แข้งกับผมมีภาพพี่นอ้องมาเบิ่งตูดแล้าแล้วก,ก,กลับเมื่อไหลง่วเขาเคาะก็เป็นอันจบภารกิจนี้ภารกิจไหลง่วเขาเคาะกลางบ้านพี่น้องกันมบ้านกับแบบนี้แล้วอยู่ในป่าเนาะคอยไปบ่เห็นบ่เฮื่อนคอยต่อไปนั่นกับห้องเฮียน นี่แต่ดงแต่ป่าพี่น้องงามนี้ว่าใบใหม่มันงามใบใหม่เนี่ยแห้งกระเต๊กเรือนคนก็นอยู่ในปา่านี่หละบ้านน้อยบ้านนอกชนบทไฟฟ้าก็หักก็ได้วางสิบปีทีแล้วสิบปลายปีนี่แหละตอนข่อยเฮียนอยู่ต่อหา เอากับสีเดล่าพี่น้องไปสนีแล้วเนาะพบกันใหม่คลิปหนะ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวคู่อาซาสมัครันนีไหนเด้บ๊ายบาย